หัวใจสุดแกร่ง คุณตาสว่าง นักวิ่งอายุ 105 ปีประเดิม 2 ทองศึกกรีฑาโลกผู้สูงอายุ ทัพกรีฑาสูงอายุไทยให้คุณตาสว่างจันพรามนักกรีฑาอายุ 105 ปีอายุมากที่สุดของไทยประเดิมคว้า 2 เหรียญทองจากวิ่ง 100 เมตรและพุ่งแหลในรุ่นอายุ 100 ปีขึ้นไปชายการแข่งขันกรีฑาในมหกรรมกีฬาสูงอายุโลกเวิลด์มาสเตอร์เกม 2025 ครั้งที่ 10 วันแรกนักกีฬาไทยคว้าไป 8 ทอง 2 เงิน การแข่งขันมหกรรมกีฬาสูงอายุโลกเวิลด์มาสเตอร์เกม 2025 ครั้งที่ 10 World Masters Games 2025 ที่กรุงไทเปประเทศไต้หวันเมื่อวันที่ 18 พ.ค. ทัพนักกีฬาไทยลงแข่งขันเป็นวันแรก ทัพกรีฑาไทยเปิดสนามวันแรกลงแข่งขันที่สนามปันเฉียวเมืองนิวไทเปและสนามไทเปสเตเดียมก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกว่า 8 เหรียญทองและ 2 เหรียญเงิน คุณตาสว่างจันพรามนักกรีฑาและนักกีฬาไทยที่อายุมากที่สุดของไทยในวัย 105 ปีเข้าร่วมการแข่งขันและประเดิมคว้า 2 ทองจากรุ่นอายุ 100 ปีขึ้นไปชายจาก 2 รายการได้แก่วิ่ง 100 เมตรทำเวลาได้ 38.55 วินาทีและพุ่งแหลนทำสถิติได้ 10.55 เมตรโดยยังเหลือการแข่งขันอีก 2 รายการจากทุ่มน้ำหนักและขว้างจักรที่ยังมีลุ้นเก็บเหรียญทองเพิ่มอีก 2 เหรียญทอง ส่วนเหรียญทองอีก 6 เหรียญมาจากรุ่นอายุ 50-54 ปีชายสมนึกวงสมิงประเดิมคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยในรายการนี้จากกระโดดสูงทำสถิติได้ 1.64 เมตร รุ่น 85-89 ปีชายสำรวยสุนทรวิพาทคว้าเหรียญทองจากพุ่งแหลนทำสถิติได้ 29.21 เมตรพร้อมทำลายสถิติเอเชีย รุ่น 40-44 ปีชายจิรพงษ์เมฆเวียนคว้าเหรียญทองวิ่ง 100 ม.ทำสถิติได้ 11.04 วินาทีพร้อมทำลายสถิติเอเชีย รุ่น 70-74 ปีหญิงสมสง่าบุญนอกคว้าเหรียญทองวิ่ง 100 เมตรสถิติ 17.03 วินาทีสามารถทำลายสถิติประเทศไทย รุ่น 70-74 ปีหญิงป้าติ๋มสิริพันธ์จันพรามลูกสาวคุณตาสว่างจันพรามคว้าเหรียญทองทุ่มน้ำหนักสถิติ 6.82 เมตร รุ่น 50-54 ปีหญิงสายเนตรศรีสมพงษ์คว้าเหรียญทองทุ่มน้ำหนักสถิติ 14.00 ม.พร้อมทำลายสถิติเอเชีย ส่วนอีก 2 เหรียญเงินมาจากรุ่นอายุ 55-59 ปีหญิงวันนีรัตนเศรษฐสรรจากวิ่ง 100 เมตรสถิติ 15.52 วินาทีและรุ่น 40-44 ปีชายสุรเดชบุญลาภวิ่ง 100 เมตรสถิติ 11.48 วินาที